ลูกเอาน้องเตบอกไม่ได้ยินเสียงเบาตะกี้ เตหันมาบอกอีเจ๊กูพูดตอนไหนเหรอพี่ <laughs> อ้าวอยากคุยกับน้องเตคนแรกใช่ไหม งั้นเราเก็บน้องเตไว้คนสุดท้ายเลย <laughs> หยอกเล่น
เตก็ทำลายความรู้สึกของคนดูอ่ะ
<laughs> เอางี้เพื่อให้แบบว่าเท่าเทียมกันเราไล่มาจากด้านหลังเลยแนะนำตัวแนะนำชื่อตำแหน่งด้วยหมายเลขเสื้อด้วยอ่ะไล่เรียงมาเลยแถวบนก่อนเลย ชื่ออะไรตำแหน่งอะไรหมายเลขเสื้ออะไรบอกไปเลยลูก
สวัสดีครับผมชื่อกายพานุพงศ์สุกเกษมครับ
ฮะ ขออีกทีสิลูกชัดๆคมๆเลย
ชื่อกายพานุพงศ์สุกเกษมครับ
กายเล่นตำแหน่งอะไรลูก
เล่นปีกครับ
ปีก
ปีก
ในทัวร์นาเมนต์ช่อง7นี้สวมเบอร์อะไร
เบอร์11ครับ
เบอร์11นะน้องกายเบอร์11
ครับ
เอาไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลย
สวัสดีครับผมชื่อกันพงศ์ครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
อาร์มเบอร์อะไรตำแหน่งอะไรลูก
เบอร์3ครับเล่นกองหลังครับ
อาร์มเบอร์3กองหลัง
สวัสดีครับผมชื่อฟี่ครับจตุรพัฒน์กุศกะครับใส่เบอร์4ครับ
ตำแหน่งอะไรลูก
เล่นกองหลังครับ
ฟี่กองหลังเบอร์4
สวัสดีครับชื่อปอนโต้ณัฐพลนาฉลองครับ เล่นกองกลางครับ
หมายเลข
12ครับ
ปอโต้หมายเลข12
กองกลางฮะนี่
สวัสดีครับชื่อกายครับวลินนันท์สุเววาปีครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับใส่เบอร์15
น้องกายประตูเบอร์15
สวัสดีครับชื่อ นายสุทธิพงษ์และเล็กครับชื่อเล่นชื่อนุชครับใส่เสื้อหมายเลข8ครับ
เบอร์8นะ ตำแหน่งอะไรนนท์ใช่ไหมนนท์ใช่ไหม
กองหลังครับ
นนท์กองหลังเบอร์8โอเค
สวัสดีครับผมพีคสุทธิพงศ์อิสระครับ เบอร์9ครับ เล่นตำแหน่งริมเส้นครับ
พีคใช่ไหม
ปีกนั่นเอง
น้องพีคนะเบอร์9ริมเส้นนะโอเค
สวัสดีครับชื่อแตงกิ้วปนวัฒน์พงศ์มุนพัฒน์ครับหมายเลข14กองกลางครับ
thank you กองกลาง
สวัสดีครับชื่อนายนพดลเรียบร้อย
แป๊บนึงหาให้เสร็จก่อนดีกว่า ตอนนี้คนก็
เอาประเด็นคือ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมเลย
เอาเลยครับ
สวัสดีครับชื่อนายนพดลเรียบร้อยชื่อเล่นชื่อกล้อง เล่นตำแหน่งกองหลังเบอร์2ครับ
กล้องเบอร์2
กองหลังอ่ะ
สวัสดีครับชื่อบีมเอกสิทธิ์เล่นตำแหน่งกองหน้า
ไมค์ใกล้ๆเลยลูกไมค์ใกล้ๆ
เล่นตำแหน่งกองหน้าเบอร์17ครับ
บีมกองหน้าเบอร์17
เบอร์16ครับ
16เอาขอโทษบวกไปเบอร์นึงเดี๋ยวปีหน้าเปลี่ยนเบอร์แล้วกันนะ
สวัสดีครับผมฮันเตอร์ปองภพศรีมกรบุตรครับใส่เบอร์17เล่นตำแหน่งกองกลางครับ
ปองพบอะไรฮันเตอร์ใช่ไหมฮันเตอร์เบอร์17
สวัสดีครับชื่อซอสครับณัฐวุฒิหอมกุลตำแหน่งกองหน้าครับเบอร์13ครับ
เบอร์13ใช่ไหม ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ซอเหรออ๋อซอ ซอถูกแล้วไหม ซอสอ๋อน้องซอสน้องซอสโอเค เชิญจ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อนาวเจษฎาลังกาครับ หมายเลข7ครับกองหน้าครับ
น้องนาวใช่ไหม ใช่คุณป่ะที่ยิงแล้วไม่มองอ่ะใช่ป่ะ ยิงแล้วไม่มองนะ no look shoot นะ
ผมชอบมากเลยอ่ะ ผมชอบมากอย่างเท่ลูกนั้นน่ะ
ยิงแล้วไม่มองอ่ะเชิญนะ
ครับผมโค้ชยอกครับสุทัยเจริญครับผู้ช่วยอาจารย์สกลครับ
โค้ชอะไรนะโทษที
โค้ชยอกครับ
โค้ชจ๊อก
โค้ชยอกครับ
โค้ชยอกเหรอฮะอ๋อโอเค
ตอนแรกเรียกว่าจ๊อกเหมือนกันนะ
โค้ชยอกนะโค้ชยอกอ่ะผมไม่โค้ชยอกหน่อยผู้ช่วยอาจารย์สกลนะ
เราชอบดอกไม้ยอกแน่เลยดูทรง
สวัสดีครับผมชื่อเตวรากรยั่งยืนดีครับชื่อเล่น อายุ17
ยัง ให้เขาแนะนำตัวให้จบก่อนได้ไหม
ทีนี้ก็ฟังกันไม่รู้เรื่องขออีกทีเตะขอ take สองลูก
take สองไป
ใหม่เหมือนเดิมเลย
สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อเตครับเด็กชายวรากรยั่งยืนดีครับ อายุ17ครับ เล่นปีกซ้ายครับ
ปีกซ้ายนะเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์6ครับ
เบอร์6นะ
ปีกซ้าย
สวัสดีครับชื่อซีครับผู้เล่นฮิรันวดีครับตำแหน่งกองหลังครับเบอร์5ครับ
ซีตำแหน่งกองหลังเบอร์5ครับ
เบอร์5
สวัสดีครับชื่อกอล์ฟครับณภัทรหัสวัยครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเบอร์1ครับ
กอล์ฟเบอร์1นี่มือกาวของเรามือกาวของเรา
สวัสดีครับชื่อป้อมครับเด็กชายคณีภูสูง ตำแหน่งกองกลางครับเบอร์10ครับ
อ๋อกองกลางเบอร์10นะ โอ้โหนี่ยังบางคน